สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาอยู่กับเจ้าเขียวมรกตนะครับ กับงานล่อภูสะ นี่ก็เป็นวันที่ ที่สองที่สามแล้วครับนี่ เนื่องจากเมื่อวานนี้วิ่งครึ่งวันครับฝนตก นี่ก็พามา ดูบรรยากาศ หลังจากฝนตกนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลื่นกันนะครับ วิ่งไม่ได้ ส่วนวันนี้ปาดทางก็น่าจะวิ่งได้นะครับ เที่ยวแรกครับ เที่ยวแรกก็แซกผมเซอร์ครับ เมื่อวานนี้ช่างมา มาดูมาเช็คดูออลิงนะครับ จะต้องเปลี่ยนออลิงตัวไหนบ้างนะครับ เก็บรั่วเก็บซึม ช่างบอกว่าต้องไปซื้อออลิงที่อาริยานะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนให้ เพราะว่าช่างไม่มีนะ พอช่างมาเปิดดูตัวเดินนะครับน้ำมันตัวเดินอีกข้างหนึ่งมีครับ อีกข้างหนึ่งแห้งหมดเลย <laughs> สอบถามนี่เสียแบงค์นี่บอกว่าซีลกรุ๊ปรั่วนะครับ ดีนะครับที่รีบเปิด ถ้าปล่อยทิ้งไว้สัก อีกสี่ห้าวันนี่โอ้โห ตัวเดินได้ได้ได้เปลี่ยนตัวเดินใหม่แน่ครับ อีกข้างหนึ่งนี่ <laughs> เนี่ยแซกผมเซอร์ก็ โอ้ยแซมวิ่งนะครับขอโทษครับ แซมวิ่งนี่ใบดำนะครับนี่จับได้ใบดำ เกือบครับป๋าตุงนี่ลุ้นใจแทบขาดครับ <laughs> ถ้าเจอใบแดงนี่เรียบร้อยเลยป๋าตุงนี่ไม่มีคนช่วยงานแน่ ก็ดีใจกับป๋าตุงนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบางคนนะครับก็อยากให้ลูกหลานเป็นทหารนะ ถ้าไม่มีธุรกิจอะไรในครอบครัวนะครับ คือถ้าได้เป็นทหารก็จะดีไปอีกอย่างหนึ่ง ได้ไปอบรมนิสัยได้ไป ไปฝึกความอดทนนะครับแต่ป๋าตุงนี่มีธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือ มีรถดำมีแมคโครนะครับก็ต้องต้องการให้ลูกชายอยู่ช่วยนะครับ ถ้าไปเป็นทหารนี่ ธุรกิจของครอบครัวก็จะไม่มีใครช่วยดูแล นี่ครับมันจะลงเองนะครับนี่ข้อเสีย ทางปืนบอกว่าต้องต้องถอดกระบอก ต้องใส่ซีลกระบอกดูนะครับ ถ้ามันยังเป็นอีกแสดงว่ามันเป็นที่แพนะครับแพ control ต้องลองเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนซีลกระบอกดูครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายนี่ก็แสดงว่าเป็นที่แพ control นะครับ ส่วนฟันนี่ก็ใกล้จะหมดวาระอีกแล้ว <laughs> ใกล้จะได้เวลาเปลี่ยนอีกแล้วครับแหลมไม่มีแล้ว หลิวกงกงครับหรือว่าหลิวกดยับ คันนี้นี่หลิวนี่เอามาครองเลยครับนี่ เป็นรถตำรวจนะครับนี่ ซื้อมาแรกๆนี่ก็อยู่กับทีมงานโทรหนึ่งนะครับสมัยนั้นนี่ผมขับแมคโครนะครับ คันนี้นี่ หัวหน้าน้อยนะครับน้อยบ้านประสาทนะครับเป็นคนขับคนแรกเลย ไม่แกะกล่องมานี่ หัวหน้าน้อยจะเปิดซิงเลยครับ ที่สองก็จะเป็นนอนัทเฮลบรออเล็กซ์จวด อดีตเคยแรงครับคันนี้ เดี๋ยวนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องปั๊มนิดหน่อย เพราะว่าเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับคันนี้ ก็ยังอยู่กับช่างเขียวนะครับ ทางต้นสังกัดนี่ไม่มีงานนะครับก็เลยเรียกตัวมาช่วย ไม่ได้อยู่ประจำนะครับ มาช่วยงาน พอทางต้นสังกัดมีงานก็ น่าจะกลับนะครับ ช่างเขียวช่างเขียว เมื่อวานนี้ ช่างมาจากสุรินทร์นะครับช่างปื๊ดมา พอดีบอกว่าช่างเขียวบอกว่าตัวปัดนี่ปัด ตัวสวิงไม่มีแรงนะครับ ปัดดินไม่ได้ ก็เลยให้ตั้งให้นิดหน่อยก็โอเคนะครับนี่ปัดสบายเลย สระลูกนี้นี่เอาคูออกแล้วก็ขยายนะครับฝั่งนู้นนะครับ เจ้าของบอกว่าถ้ามีที่ลงนี่ขยายไปเลยครับ ขยายให้มันถึงแดน ก็ดินน่าจะได้หลายร้อยเที่ยวอยู่ แต่ปัญหาก็มันอยู่ที่ที่ลงนะครับเพราะว่า บ้านโซนบ้านแถวนี้มันไกลกันนะครับ ไอ้บ้านที่ลง อยู่ทุกวันนี้ก็มางวดก่อนก็ลงไปหลายร้อยเที่ยวแล้ว มันก็จะตันๆนะครับ เรื่องที่ลง ยังวิ่งกันที่สี่คันเช่นเดิมนะครับ คันนี้ก็ดัมเมจเรซซิ่ง ไม่มีงอแงครับเจ้าเขียวมรกต <laughs> เช้ามาก็ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย <laughs> ก็ถือว่าโอเคครับคันนี้ เก็บรั่วเก็บซึมเก็บปุ้งกีนี่ผ่านเลยครับคันนี้ ส่วนเซ็กผมเซอร์นี่อีกสองปีนะครับถึงจะเกณฑ์ทหารนะครับ ก็ลุ้นเหมือนกันครับขอให้เจอใบดำ <laughs> เพราะว่า เซ็กผมเซอร์นี่ก็ช่วยงานนะครับช่วยงานได้เยอะ ไม่ค่อยเกเรเท่าไหร่ ไป ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บรรยากาศช่วงเช้านี่จะร้อนๆนะครับช่วงบ่ายนี่น่าจะมาอีกแล้วเพราะว่าถึงฤดูเขาแล้ว ทำงานหน้านี้ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าถึงฤดูฝนแล้วนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับนี่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับมิ้มล้อเหล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ